สวัสดีครับ พี่คาเรนเองนะครับ จากรายการ Makeup Together ครับ ก็ว่างงานตามระเบียบนะฮะ วันนี้ก็เลยชวนป้าน้องไปไหว้พระกัน ไหว้พระพิฆเนศนะครับ ที่ อาฉะเชิงเทรานะครับ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะฮะ องค์ยืนนะฮะ ฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะมารับ ป้าน้องเพื่อนสนิทนะฮะ แล้วก็จะเลยไปเลยนะฮะ
ยินดีค่ะ
เชิญหาอาจารย์
แต่มันจะ
ครับ ตอนนี้ก็มาถึง ที่อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น ด้านข้างนะครับ นี่จะเป็นร้านอาหาร ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ ทำสวยจ้ะนะฮะ นะฮะ ป้านองเขาก็ไปเข้าห้องน้ำนะฮะ เมื่อกี้ที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก็ นางบอกน้ำส้มทำพิษนะฮะ นางบอกน้ำส้มที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่สะอาดนะครับ นางก็เลยต้องเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> อันนี้ก็ขึ้นมาก็จะมีจุดคัดกรองอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องใส่แมสนะฮะ ครับ
แล้วก็เซ็นชื่อ โต๊ะหนึ่งคนนะครับ
Temperatura normale.
พอเข้ามาก็จะเป็น ที่จำหน่าย ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ นี่อันนี้พี่น้องก็ไปซื้อชุดใหญ่นะฮะ
นี่ใช่ไหม ที่รับตรงไหน
ไปเดี๋ยวซื้อดอกไม้ธูปเทียนกัน
ไหว้พ่อพิฆเนศด้านหน้าองค์ใหญ่ค่ะ
ก็ได้ ของไหว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้กันนะฮะ เราก็เดินขึ้นมา บนนี้นะฮะ ก็ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นจุดที่ไหว้ พระแม่อุมากับพระศิวะนะครับ เราเราขึ้นมากันก่อน ไหว้องค์พระพิฆเนศเสร็จแล้วนะฮะเราก็เดินลงมาตามทางเรื่อยๆนะฮะ ข้างหลังเนี่ย คือคือ ส่วนที่หันที่องค์พระพิฆเนศหันหน้าไปเนี่ยจะเป็นแม่น้ำนะครับ นี่เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมา ดูวิวแม่น้ำกันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ จบภารกิจนะฮะ เราก็ไหว้องค์พระพิฆเนศองค์ยืนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะ ไปอีกที่หนึ่งนะฮะ คือขับรถผ่านแวบๆ เห็นเป็นวัด ชื่อวัดอะไรนะพี่น้อง
วัดพังอะไรสะพัง โอ้สะพังอะไร
เอออ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับแล้ววัดที่เราจะมานะฮะ ชื่อวัดตะพังคลีนะฮะ ไม่เคยมาเหมือนกันครับ ตาม จี พี เอส มา ก็ทางก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ทางก็จะเล็กลงเล็กลง อันนี้คือส่วนไหนของฉะเชิงเทราเราก็ไม่รู้นะฮะ ตาม จี พี เอส มาอย่างเดียวเลย อ่ะ ตามเข้าไปเรื่อยๆนะ โอเค ประตูหน้าวัดนี้
เนี่ยขาออกเนี่ย ปูมหาลาภเรือนหลังใหม่ อยู่ไหนวะ
เป็น เป็นวัดเล็กๆนะฮะ ที่แบบว่า ปู่เต่ามหาลาภ
นี่ไง เนี่ย เราจอดรถที่ไหนวะ อุ้ยวัดเนี้ยดีจังเลย
เงียบจังเลยอ่ะ
หรือขับเข้าไปได้นี่คาเรน
ได้ใช่ไหม
ได้ อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ไม่ได้แล้วพี่น้อง
เหรอ
เออ ไม่เป็นไรเรายกมือไหว้นี่ก็แล้วกันครับ
อืม
มาถึงแล้วนะครับ อันนี้เราจะกำลังจะมาไหว้ปู่เต่านะฮะ ที่นี่ก็จะเป็นวัดแบบ วัดเล็กๆใน อ่าชุมชนอะไรแบบนี้นะฮะ อ่ะเราจะมาไหว้พ่อปู่กันเนาะ ถึงตาละละครับ ถูกนิดเดียว ห้าสิบบาท ครับ ใต้ดิน <laughs> ไปแล้วกันลาแล้วครับลุงสวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารชื่อว่าบ้านไม้ริมน้ำแปดริ้วนะครับ นี่ร้านสวยเป็นไม้ๆนะฮะ สวยเชียว อ่ะเดี๋ยวเดินเดินเข้าไปดู
อย่างนี้ก็ดีนะไม่ต้องทิ้งขยะด้วยขวดไม่ต้องทิ้งไง
เจอกันนะคะ
ได้ไหมจัด
โอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไหวไหมอ่ะอ่ะอ่ะ